ทีนี้มาคนละตัวได้สิบมาสวยๆอย่างนั้นแหละโอ้ยวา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 ยเข้ามาอย่างนั้นแหละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะเพื่อนวายยังเรียงกันไม่เลิกนะทุกคนโอ้โหสี่หมื่นสามพันสองร้อยบาทนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อ่าหน้าเกมอียิปต์บุ๊คกันอีกแล้วนะคะทุกคนนะเมื่อวานเราเพิ่งจะเล่นไปเนาะวันนี้ก็ขอมาเล่นอีกสักรอบก็แล้วกันนะคะนะทุนของเรา แปดพัน เหมือนเดิมนะคะทุกคนมาดูกันว่าเนี่ยเมื่อวานเราได้ไปเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละไปย้อนดูเนาะเราลงไปเมื่อวานนี้เลยวันนี้ก็จะมาจัดอีกสักรอบนะคะทุกคนเนาะเมื่อวานมันเสกงูให้เรามายกแผงสวยๆนะวันนี้ก็ มาดูกันว่ามันจะเสกอะไรให้เราอีกหรือเปล่านะคะเพื่อนๆไปสุ่มกันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนโอ้โหได้มาหกหมุนฟรีพร้อมคูณห้านะคะมาดูกันว่าหก free spin เนี่ยจะ อ่าให้ เจ็ดพันห้าร้อย ของเราเนี่ยคืนมาสักกี่บาทนะทุกคน โอ้โห อุ้ยดวงตามา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ อืมก็ได้แค่นี้แหละนะไม่มีไหลไม่มีอะไรทั้งนั้นนะทุกคน เออตัวเคมาสองร้อยสี่สิบ อุ้ยทุกคนมันจะเสกปะวะรอบนี้ ไม่น่านะไม่น่าจะเสก เฮ้ยซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย ไม่น่าไปสุ่มเลยกูนะได้มา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาทนะเพื่อนๆไป เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยปรับเบ็ดสี่ร้อยปั่นเองไปเลยละกันนะทุกคนนะ ทุ่มสุดตัว โหยเหลือสี่ร้อยสุดท้ายรอดปะเนี่ย เออมาหกร้อยอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เออเออเข้ามาอย่างนั้นแหละวายสองตัวสวยๆดอกนี้เก้าร้อยยี่สิบบาทนะคะสิบอุ้ยสิบ สิบช่องแรกโอ้โหไม่เป็นไรมา สิบ สิบเอ้ยสวยๆ หนึ่งพันแปดสิบบาทนะทุกคนโอ้โหเมื่อกี้หมดเมื่อกี้เกือบหมดตัวแล้วนะมันเข้ามาดอกสุดท้ายนะทุกคนนะสี่ร้อยสุดท้ายเมื่อกี้เลยเสกมาดิโอ้โหยกแผง สี่พันแปดร้อย บาทนะคะทุกคน ทีนี้มาคนละตัวด้วยสิบมาสวยๆอย่างนั้นแหละโอ้โหวาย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 เข้ามาอย่างนั้นแหละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเพื่อน วายยังเรียงกันไม่เลิกนะทุกคนโอ้โห สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะคะทุกคนดูมันเสกโอ้โหเสกแบบ เสกแบบกระหน่ำมากนะคะนอกฟรีเกมนะทุกคนนะได้มาเท่าไหร่ หกหมื่นแปดสิบ บาทนะคะครึ่งแสนเลยนะเพื่อนๆจากที่เหลือสี่ร้อยสุดท้ายตะกี้แล้วมันเสกเข้ามาแบบรัวมากนะคะทุกคนนะนี่เพิ่งจะเล่นได้แค่สองนาทีกำไรก็ถาโถมมาแบบไม่หยุดแล้วนะคะเพื่อนๆนะ จากที่คิดว่าจะไม่รอดก็รอดเฉยนะทุกคนโห เรายังไม่ถึงแบบนี้หรือเปล่านะคะทุกคนยังบวกเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะคะเมื่อกี้เสกโหดจริงเสกมาแบบทั้งแผงเลยนะคะไอ้สองตัวที่มันเสกให้เรานะทุกคนนะ อือหือ ตัวคิวมาเออสามร้อยยี่สิบวายสองตัวยังไง เข้ามาอีกสี่ร้อย scatter จะมาหรือเปล่าไม่มาว่ะทุกคน สิบสิบสิบโอ้โห เสกเข้ามาอีกตัวเคดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เสกโหดเกินนะทุกคน สิบมาสี่ร้อยแปดสิบเพื่อนๆอย่างนั้นแหละมาอีกสี่ร้อยสี่สิบ เราสามารถซื้อฟรีเกมได้แล้วนะทุกคนแต่เราจะยังไม่ซื้อแล้วกันนะซื้อเลยดีกว่ามางั้นเดี๋ยวซื้อเลยราคาเดิม เจ็ดพันห้าร้อย นะคะเพื่อนๆนะมา รอบนี้จะขาดทุนเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะรอบแรกนี้ได้มาแค่พันกว่าบาทพันสามเองมั้งนะทุกคนแล้วก็มาแบบโดนเบ็ดสี่ร้อยก็หนักหน่วงสุ่มไหม มาขอสุ่มแล้วกัน เออขอสุ่มแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะ โอ้โห ห้า free spin คูณห้าด้วย เหมือนรอบตะกี้เลยนะลดลงด้วยนะที่สำคัญ free spin ลดลงด้วยนะรอบตะกี้ได้มาหก free spin นะทุกคน ขอแค่มันเสกอะยังไงก็เข้านะ หรือแตกรัวๆก็ได้นะทุกคนแบบไหลกันเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออเข้ามา โอ้โหได้มาเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมันใช่ไหมเนี่ยทุกคนมันใช่ไหม นะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็คือได้กำไรมาแบบว่านะทุกคนได้กำไรมาเยอะอยู่นะตอนนี้มีอยู่ ห้าหมื่นสามพัน นะคะเพื่อนๆนะโอเคสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ อืมเลิกเล่นเลยดีไหม อ่ะเดี๋ยวเราเลิกเล่นเลยก็แล้วกันนะทุกคนตอนนี้มีอยู่ ห้าหมื่น ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับวันนี้นะก็เดี๋ยวขอตัวพอแค่นี้ก่อนนะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย